สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ พบกับผมหมอแมวใน Eco Biker ไบเกอร์ตัวน้อยร้อยกว่า CC นะครับสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้เนี่ย ผมอยากจะมาทำคลิปเพื่อ ขอบคุณนะครับ พี่ท่านหนึ่งนะครับ พี่เขาชื่อว่าพี่ตั้ม พี่ตั้มคนนี้เป็นฮีโร่ของผมนะครับ ที่มาช่วยผมนะครับ ในระหว่างที่ผมกำลังเดินทางกลับบ้าน ส่วนเรื่องราวจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปฟังกันนะครับ เหตุการณ์มันเกิดขึ้นนะครับในวันที่ 5 สิงหานะครับในช่วงเช้ามืด ผมกำลังจะขับรถมอเตอร์ไซค์คันเก่งของผมนะครับ Click125i เนี่ยเดินทางกลับบ้านไปหาครอบครัวนะครับ วันนั้นผมก็ บรรทุกของนะครับไม่เยอะมากนะกระเป๋าแค่ 2 ใบ แล้วก็ มีการตรวจเช็คสภาพลมยางนะครับอะไรเรียบร้อย น้ำมันเครื่องน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับที่อยู่ในรถเราตรวจสอบเรียบร้อยแล้วก็ขับรถตามปกติ คือการขับรถนะครับ มอเตอร์ไซค์เนี่ยระยะทางประมาณ200กิโลสำหรับผมคือผมรู้สึกว่าช่วงนี้ผมชินแล้วนะครับมันไม่ได้ไกลอะไรมาก ก็รู้สึกว่าเราก็ขับเหมือนปกติ ก็ขับไปเรื่อยๆนะครับด้วยความเร็วแค่ 70-80 เท่านั้นเองนะขับไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งสภาพการจราจรในช่วงนั้นก็จะโล่งหน่อยแต่ว่าถนนเนี่ย ยังคงมีการซ่อมแซมอะไรกันอยู่บ้างนะผมก็ขับไปเรื่อยๆ นะครับจนกระทั่งเข้าในส่วนของตัวเมืองระยอง เข้าไปที่ตัวเมืองระยองนะครับปรากฏว่ารู้สึกว่าขับไปแล้วมันแปลกๆจากประสบการณ์ของผมคือ คิดว่าน่าจะมีปัญหาอะไรสักอย่าง นะที่ส่วนของยางหลัง ผมก็ขับแอบนะครับเข้าข้างทางเพื่อที่จะไปตรวจสอบตัวรถปรากฏว่ายางหลังเนี่ยมันอ่อนครับ ยางหลังมันอ่อนและก็มีท่าทีว่ามันกำลังจะรั่วผมก็เลย เอาสูบที่อยู่ในรถนะครับมาสูบเพื่อให้ ล้อหลังเนี่ยมีลมยางนะแต่ก็รู้สึกว่า มันน่าจะรั่วแล้วแหละเพราะว่าเราสูบ เข้าไปเต็มที่กดสักพักหนึ่งก็รู้สึกว่ายางกำลังจะแบน นะเราก็สูบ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 เอาให้เต็มที่แล้วก็วางแผนว่าจะหาร้านปะยางในระหว่างทาง ผมขับรถมอเตอร์ไซค์นะครับเข้าไป ในส่วนของตัวเมืองระยองนะครับ ไปเจอร้านปะยางร้านหนึ่ง แต่ว่าร้านนั้นเนี่ยมันยังไม่เปิดนะ คือเราก็กล่าวว่าเดี๋ยวเราจอดรออยู่แถวนี้แหละเพื่อที่จะรอร้านปะยางเปิด เต็มที่ก็น่าจะไม่เกิน8 โมงในช่วงระหว่างนี้เราควรจะต้องหาอะไรทานก่อน ผมก็จอดรถไปที่ร้านสะดวกซื้อร้านหนึ่งนะครับที่มีชื่อเป็นตัวเลข2ตัวนะ ไปจอดไว้บอกไว้เซเว่นก็จบเนาะ <laughs> ก็ จอดไว้นะครับหาซื้อข้าวกินนะครับแล้วก็นั่งรอร้านเปิด จากนั้นไม่นานนะครับประมาณ8โมงนะผมก็เห็นว่าร้านเปิดแล้วก็เอารถมอเตอร์ไซค์เนี่ยเข้าไปปะยางที่ร้านนั้น นะครับเสียค่าบริการไปประมาณ120 บาทนะครับแล้วก็ ร้านเขาบริการดีนะบริการดี หลังจากนั้นผมก็เริ่มออกเดินทางต่อนะครับ ก็คิดว่าคงจะไม่เจอปัญหาอะไรแล้วแหละแล้วก็ขับของเราไปเรื่อยๆนะด้วยความเร็วเท่าเดิมนะครับ แล้วก็ ถนนเส้นเดิมตามที่วางแผนเอาไว้นะขับไปเรื่อยๆ แต่ก็แอบคิดในใจเล็กๆนะครับว่าถ้าเกิดว่ามันมีรอบสองเราจะทำอย่างไร <laughs> แต่ก็คงจะไม่มีมั้งเพราะเราเพิ่งเปลี่ยนยางมาผมก็คิดของผมอย่างนี้คิดในแง่ดีขับไปเรื่อยๆและแล้ว เหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันมันก็เกิดขึ้นนะครับก็คือในช่วงนั้นเนี่ยฝนฟ้าเริ่มจะตก นะครับมันเริ่มมืดครึ้ม เรื่อยๆแล้วก็เริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะล้อหลังมันสะบัดนะครับในช่วงเข้าโค้งพอดี มันเริ่มสะบัดนะครับเอ๊ะ เราก็เลยลดความเร็วลงนะครับแล้วก็เริ่มรู้สึกว่าจะควบคุมรถไม่อยู่ถ้าคิดเอาไว้ว่าใช่ต้องใช่แน่ๆมันเป็นอะไรที่พูดง่าย สงสัยจะแย่นะครับ
คิดเอาไว้ว่าใช่ ต้องใช่แน่ๆ มันเป็นอะไรที่พูดยาก ต้องให้เธอแก้
ผมก็ จอดรถมอเตอร์ไซค์นะครับ ตอนนั้นอยู่แถวๆตรงข้ามกับวัดบ่อทองนะจังหวัดระยอง จอดรถมอเตอร์ไซค์เตะขาตั้งปุ๊บลงมาดูที่ล้อหลังทันทีนะครับ ถ้าคิดเอาไว้ว่าใช่ต้องใช่แน่ๆแบนอีกแล้วครับคุณผู้ชม ล้อหลังมันแบนอีกแล้วและรอบนี้สูบลมเท่าไหร่ก็ไม่เข้าล้อหลังเลย นั่นหมายความว่า มันต้องจุบขาดอ่ะหรือไม่ก็มันก็ต้องแตกอ่ะคือยางในมันน่าจะแตกแน่ๆ นะครับผมก็แบบ เพิ่งเปลี่ยนมานะ วันนี้มันเกิดอะไรขึ้นสงสัยจะไม่ใช่วันของเรานะครับผมก็ เอาไงดีวะ จะแก้ปัญหายังไง จะโทรไปหาเพื่อนดีไหม ก็ดู Facebook เพื่อนโอ้เพื่อนไปเที่ยวฉะเชิงเทราจบเลยนะครับใครจะมาช่วยผม ถ้าจะให้คุณพ่อคุณแม่มารับนะครับ ระยองกับจันทร์มันห่างกันเยอะเหมือนกันนะครับเพราะว่าบ้านผมเนี่ยติดสระแก้วนะไม่ใช่อยู่ในตัวเมืองจันทร์ ห่างกันก็เป็นร้อยโลนะครับจังหวะนี้ก็คงจะต้องช่วยเหลือตัวเองแล้วแหละ เราลองหา บ้านคนแถวนี้ดูซิถามเขาดูดีกว่าว่าร้านปะยางอยู่ตรงไหนนะครับก็ ค่อยๆเข็นรถมอเตอร์ไซค์นะครับหาบ้านคน มาได้ประมาณสัก20 เมตรเจอบ้านหลังหนึ่งนะครับอยู่ทางซ้ายมือเตะขาตั้งจอดรถนะครับเดินลงไปดุยดุยดุยไปหาเขาเลยนะครับยกมือสวัสดีครับ รถผมยางรั่วครับอยากจะรู้ว่าร้านปะยางอยู่ไกลไหม เขาก็หวังดีนะครับคิดว่าผมไม่มีสูบเขาก็จะเอาสูบมาให้ผมก็บอกผมสูบเรียบร้อยแล้วครับมันสูบไม่เข้า คือร้านปะยางอยู่ไกลไหมครับคุณน้า นะเขาบอกเนี่ยไปตรงเนี้ยประมาณ2 กิโลได้เดี๋ยวผมดูก่อนผมมีเบอร์ไหม สุดท้ายก็ไม่มีเบอร์นะครับเบอร์โทรไม่มี แต่ก็ยังไงดีเขาก็ชี้ให้ผมดูนะตรงไปเนี่ยตรงไปอีกเนี่ยประมาณ2 กิโลเดี๋ยวจะเจอร้านปะยางอ่ะ ผมก็กลับมาคิดนะครับหาทางแก้ปัญหาต่อ เราขับบดไปก็ได้มั้งเข็นไปก็ได้มั้งแค่2 กิโลไม่ไกลอะไรมากสำหรับผมด้วยความที่ว่าเราก็ อาชีพหลักของเราคือเราเป็นทหารนะครับผมก็มันน่าจะต้องไหวแหละผมก็โอเค เข็นนะครับเข็นบ้างบดบ้างเข็นบ้างบดบ้างขับไปเรื่อยๆแต่คุณเชื่อไหมว่ามันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดนะครับการขับรถมอเตอร์ไซค์โดยการบด ยางล้อหลังไปเรื่อยๆเนี่ยมันไม่ง่ายเลย นะครับมันไม่ง่ายเลย จริงๆถ้ามีอุปกรณ์เสริมเหมือนอย่างใน Shopee ที่มันมีขายนะผมก็จะซื้อมาใช้นะ คือมันไม่ง่ายจริงๆนะครับมันจะแบบ มันจะแบบอยู่เงี้ยสะบัดแบบอยู่เงี้ยจนแบบเฮ้ย เข็นง่ายกว่ามั้ง ก็เลยต้องจอดเข็นนะครับแล้วก็บิดปึ๊บพอบิดยิ่งล้อหลังสะบัดเลยนะครับรถผมมันก็หนักพอสมควรอ่ะมันก็แบบ ก็จะล้มเอาให้ได้เรา ก็ต้องยอมรับชะตากรรมนะครับขับบดขับบดขับบดไปแล้วกัน นะ จนกระทั่ง มี รถกระบะคันหนึ่งนะครับเป็นรถกระบะ D-Max สีดำ ขับแฟบมา ไปจอดตัดหน้าผมประมาณสัก20 เมตรผมก็คิดนะครับรถคันนี้มาจอดทำไม แต่ผมก็คิดว่าเขาคงจะจอดเพื่อที่จะคุยโทรศัพท์มั้งนะหรือว่า เขาจะ แวะมารอเพื่อนอะไรอยู่ตรงนี้นะครับ ปรากฏว่ามันไม่ใช่พอผมกำลังเข็นรถของผมเข้าไปใกล้ๆ เขา ก็ทักผม เอ้าสวัสดีครับพี่จะไปไหน ผมก็บอกผมจะไปจันทบุรีรถเป็นอะไร ยางหลังมันรั่วครับ เหรอ อ๋อจะไปจันทบุรีใช่ไหมอ๋อโอเคงั้นเดี๋ยวผมไปส่งดีกว่าผมก็ เดี๋ยวพี่ โอ้ผมรู้สึกเกรงใจไม่เป็นไรครับทางเดียวกันเดี๋ยวช่วยกันยกรถมอเตอร์ไซค์ของพี่เนี่ยขึ้นท้ายรถผม นะ ระหว่างกำลังจะยกนะครับก็ยกไป เขาก็บอกอยู่เนี่ยพอดีผมขับผ่านพี่ไปรอบนึงแล้ว ผมเห็นว่าเอ๊ะรถเป็นอะไรผมสงสัยผมก็เลยไปยูเทิร์นแล้วก็วนกลับมาดู โอ้ ผมก็ โอ้ เฮ้ยเขาเหมือนเขาแบบเขาจะตั้งใจช่วยผมจริงๆอ่ะคือเขาสงสัยไงเขาก็เลยแบบไปยูเทิร์นเพื่อมา ดูผมเนี่ยนะว่ารถผมเป็นอะไร คือมันแสดงถึงเจตนาว่าเขาตั้งใจที่จะช่วยเหลือผมนะครับผมก็แบบ ก็ ลึกๆในใจนะก็รู้สึกเฮ้ยประทับใจเว้ย ที่เราในความโชคร้ายยังมีความโชคดีเราเหมือนเรายังมีบุญอ่ะเราแบบ เฮ้ยเราโชคร้ายนะแต่แบบ เรายังมี บุญของเราอยู่นะครับที่ประทานพี่คนเนี้ย ให้มาจอดอยู่ข้างหน้าเราให้ช่วยเหลือเรานะครับให้พ้นจากวิกฤตตรงเนี้ย คือมันก็เลยทำให้รู้สึกแบบ คนดีๆยังมีอยู่ในสังคมไทยเราเฮ้ยคนมีน้ำใจ ยังมีอยู่จริงในสังคมไทยเรานะครับในยุคที่เราแข่งขันกันในยุคที่ทุกคนต้องเอาตัวรอดเนี่ยแต่ยังมีคนที่มีน้ำใจกับเรานะครับอยู่ตรงเนี้ยที่กำลังจะยกรถมอเตอร์ไซค์ของเราขึ้นท้ายรถกระบะของเขาเพื่อที่จะเอาเรา กับรถของเราไปส่งร้านปะยาง จากนั้นผมก็ขึ้นไปท้ายรถกระบะนะครับประคองรถมอเตอร์ไซค์ตัวเอง นะ ระหว่างที่ รถกระบะนะครับเคลื่อนตัว ไปเรื่อยๆผมก็เหล่มองข้างทางนะครับ ประมาณ2กิโล เดี๋ยวพี่เขาคงจะจอดร้านปะยางให้กับเรานะปรากฏว่าขับเลยไปครับเลยไปเรื่อยๆเลย แล้วในช่วง2กิโลนั้นนะผมไม่เห็นร้านปะยางสักร้านเลยนะ ผมก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะมัน <laughs> เราโดนหลอกปะวะ <laughs> แต่ก็คือพี่คนเนี้ยเขาก็ยัง ขับรถนะครับไปเรื่อยๆยังไม่มีท่าทีว่าจะจอด ผ่านที่แล้วที่เล่าที่แล้วที่เล่าไปจนถึงนู่นนะฮะเขาดิน ไปถึงเขาดินนะครับเอาผมไปส่งไว้ที่ร้านปะยางที่เขาดิน <laughs> นะครับพาไปส่งร้านปะยางเรียบร้อย นะครับช่วยกันยกรถลงอะไรเรียบร้อยนะครับผมก็ถามพี่เขาแล้วพี่ตั้มจะไปไหนครับเดี๋ยวพี่เนี่ยบ้านพี่อยู่ใกล้ๆแถวนี้แหละเดี๋ยวพี่กลับบ้านนะครับ ก็ทำการขอบคุณอะไรกันไปนะครับแล้วก็ทิ้งผมไว้ที่ร้านปะยางในตอนนั้น พูดแล้วผมก็ยังรู้สึกแบบ ถ้ามีโอกาสผมก็ยังอยากจะกลับไปขอบคุณพี่เขานะครับถ้าเกิดว่าพี่เขาดูคลิปนี้อยู่ก็ ยังไงผมก็ขอขอบคุณพี่อีกครั้งหนึ่งนะครับผม ที่ช่วยเหลือผมในวันนั้นนะครับ ผมบอกตรงๆนะครับว่าถ้าไม่ใช่พี่ในวันนั้นผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า ผม จะไปหาร้านปะยางได้ที่ไหน นะครับซึ่งผมไม่รู้เลยว่ามันอยู่ตรงไหน นะสำหรับในช่วงนั้นนะครับ ก็ยังไงก็ขอบคุณพี่มาณโอกาสนี้นะครับ และนี่คือเรื่องราวนะครับของฮีโร่นะครับที่ได้เข้ามาช่วยเหลือผมและประสบการณ์ ความรู้ที่ผมได้รับจากการขับรถมอเตอร์ไซค์ในครั้งนี้ คุณผู้ชมนะครับชื่นชอบคลิปวิดีโอแบบนี้ไหมคุณผู้ชมนะครับ รู้สึกเป็นยังไงบ้างกับคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับทางด้านใต้คลิปนะครับและถ้าหากว่าใครมีข้อแนะนำอะไรนะครับที่เป็นความรู้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของยางนะครับโดยเฉพาะยางในนะคุณผู้ชมนะครับพี่ๆน้องๆสายทัวริงสายขับมอเตอร์ไซค์ทุกคนใช้ยางในแบบไหนยี่ห้ออะไรยังไง คอมเมนต์มาบอกแนะนำกันได้นะครับทางด้านใต้คลิปเพื่อที่จะได้เป็นประโยชน์ให้กับพี่น้องสองล้อพี่น้องที่รักกันเดินทางด้วยมอเตอร์ไซค์ด้วยกัน จะได้เป็นประสบการณ์แชร์ประสบการณ์นะครับเมื่อเกิดปัญหาเมื่อเจอปัญหาเราจะได้ป้องกันและแก้ปัญหาได้ทัน นะครับหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ กับคุณผู้ชมนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรู้หรือความบันเทิงก็ตามนะครับ ยังไงก็ ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับแล้วก็กดแชร์คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับ ถ้าหากว่ามีเรื่องราวอะไรใหม่ๆหรือแนวความรู้ใหม่ๆอะไรยังไงนะครับเราก็จะนำมาแชร์กันเรื่อยๆนะครับก็ถือว่าเป็นการเล่าสู่กันฟังนะครับพี่น้องครับ โอเคเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ถ้าหากว่าเรายังมีลมหายใจถ้าหากว่าเรายังมีความฝัน อย่าหยุดทำมันนะครับและรีบทำ ก่อนที่ร่างกายของเรา นะครับ จะไม่สามารถทำมันได้ เจอกันใหม่ครับบ๊ายบายครับหลับฝันดี คัด